สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนะครับ หน้าไม้ Tk ศูนย์ หนึ่ง และ Tk ศูนย์ สอง ตัวนี้จะแยกเป็น สอง เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกนะครับจะไม่มี scope นะครับนะราคาจะต่างกันนะครับ แล้วก็เวอร์ชันที่ สอง เป็น Tk ศูนย์ สอง นะครับจะเป็น แถม scope นะครับติด scope ไปให้ด้วยนะครับ จะเป็น สอง ราคานะครับอ่ะตัวนี้นะครับคุ้มแบบไหนนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับก่อนเปิดราคานะครับ ตอนแรกนะครับนะนี่มาดูครับชุดยิงเป็นชุดเลสทั้งหมดนะครับรับประกันนะครับไม่ขึ้นสนิมอยู่ได้เป็น ห้าสิบ ปีร้อยปีครับไม่ขึ้นสนิมแม้แต่เล็กน้อยครับ ตอนนี้นะครับมาพร้อมชุดยางนะครับ เป็นยางจีนเหนียวๆนะครับนะแล้วก็ ไกเลสนะครับไก stainless steel นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าพานท้าย ใช้ได้สองเวอร์ชันเช่นกันนะครับ ตัวนี้อยากใช้เป็นทรงยกยิงก็ดึงครับ เห็นไหม ตัวนี้อยากใช้เป็นทรงอ่าด้าม เอ เค ด้ามยาวประทับบ่าก็ใช้แบบนี้ครับนะตัวนี้นะครับราคาแรกนะครับ เป็น Tk ศูนย์ หนึ่ง นะครับจะเป็นพร้อมพานท้ายพร้อมชุดยิงทุกอย่างไม่รวมขาจับ red dot กับ dot นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับนะถ้าอยากแบบว่าอยากเล็งผ่าน red dot นะครับยิงแม่นๆนะครับอาศัยความแม่นยำสูงนะครับนะตัวนี้ก็อ่าบวก dot เข้าไปพร้อมขาจับก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับตัวนี้นะครับรางสามารถยืดสไลด์ได้นะครับนี่ นี่ เป็นไง พร้อมใช้ครับอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับ ขวดโค้กประมาณยี่สิบเมตร อ่ะขวดน้ำประมาณยี่สิบเมตรนะครับขวดโค้กเล็กๆ
อุ้ย
ที่สุดครับผมนะ
อุ้ย
ที่สุดครับผมนะตัวนี้นะครับมีสองราคา Tk ศูนย์ หนึ่ง และ Tk ศูนย์ สอง นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะครับนะมีจำนวนจำกัดนะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆเพราะว่า red dot กว่าจะสั่งผลิตมาก็ช้านะครับช้าอดหมดนะจ๊ะ ชุดนี้ very good.